สวัสดีค่ะพบกับ Sairoong Sainam Channel อีกแล้วนะคะ พี่ทีน้องพีมาแล้ว อ้าวไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลย ไหนมาแล้วก่อนมาแล้ว ไหนน้องพี่มาแล้วยัง พี่ทีมาแล้ว โอเค ไหน Daddy Pig ไหน Daddy Pig
บีบี
Daddy ไหน Mommy Pig
บีบีบี
เอ๊ะมั่วแล้วเราอะไหน Daddy Pig
บีบีบี
ตอบมั่วนี่
มัว
มั่วใครมั่ว
จีจี
ทีทีมั่วเหรอพีนั่นแหละมั่ว
มัว
นี่นี่ดูคนนี้ดูคนนี้เด็กมาก
นี่ ต้องไปเรียนวิทย์วะครับเนี่ย
พิธีกรด้วยก่อนด้วยเออก่อนด้วย
ต่อต่อต่อ
โอ้อันนี้มันสุก
มัวซอยหมด ไม่เป็นไรลูกจินตนาการไม่มีสิ้นสุดไป ไปเรื่อย
โอ้โลละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยเมา
ๆโอ้โหมันอร่อย
โอ้ยเมาเอาเดี๋ยว เอากระดกที่กระดก โอ้โหโอ้โหโอ้โหกระดกโอ้โห เอาเมาเมาแล้ว อร่อยไหม
อร่อย พี่ตี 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 ลิ้นเป็นอะไรอ่ะทำไมต้องเป๊ะๆด้วยอ่ะ พี่ทีหมามีชื่ออะไร หมามีชื่ออะไรครับ
มันมีชื่ออะไร
บ้าบ้าบ้า
อ๋อชื่อป้าเหรอ
หมามีชื่อเปป้าแล้วเหรอ
ไหนยกยกเลยยกเลยยก
ฝนตก
ไม่เหยียบไม่เหยียบลูกน้องพีไม่เหยียบนะคะ
ไหนฝนตกไหนฝนตก อ๋อฝนตก พูดแบบไปต่อไปต่อ ฝนตก ฝนตกพี่ทีพูดดีๆที่ฝนตก
พี่น้องพีไม่เอาลูกไม่เหยียบนะ
น้องพี่ครับ พี่ติดุงจะทำโทษนะ ไหนพี่กระฟู พี่กระพูดไง
หนังสือนะเข้าใจไหม
พี่กา
ทำนี่ก่อนพ่อขาก่อน
บ้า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 
อุ้ยน้องพีกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ โอ้โห ดูด ปาก เอาแบ่งให้พี่ด้วยได้ไหมอ่ะ แบ่งให้พี่ทีด้วย เอาพี่ทีน้องแบ่ง โอเค อร่อยไหม อร่อยไหม พี่ใส่ลุงขอด้วยได้ไหม ได้เหรอ เอามา เอามา พี่ทีทำอะไรบูชาอะไรอยู่ <laughs> ปิกาปูเหรอ ปิกาปูทำยังไงไหนน้องพี่ปิกาปูเร็ว น้องพี่ โอเค ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ นี่น้องพี่ดูนี่โอ้ โอ้โห ไม่อยาก อุ้ย อะไร รถ ขับดีๆนะ อย่าชนน้องนะ บ๊ายบาย
เอาเก็บเร็วเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวกินเน้นๆแล้ว
เก็บเลยอ่ะ เพื่อนๆนี้ไม่ได้อยู่ในนั้น
ขวดไหนก็ได้ลูก
อ้าวจะกินเน้นๆแล้วเอาเก็บช่วยกันเก็บน้องพี่ช่วยด้วยครับอาใส่หน่อย สีขาว
ไปช่วยเก็บ
เน้นๆเน้น
เร็ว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 ไปเก็บก่อนลูกเดี๋ยวกินเน้น
เก็บก่อน
เร็วเร็วกินไปเก็บก่อน
เราเล่นเราต้องเก็บด้วยมาเลยมาเลย
เร็วเร็วเร็ว
มาเลยมาเลยเราเป็นคนอยากเล่นนะพี่ทีน้องพีหนูอะเอาช่วยพี่เดี๋ยวหนูเก็บในสีขาว
ใครช่วยเก็บให้กินเน้นๆเร็ว
ทำเป็นไม่สนใจเราอะ
ไม่ดี
พี่ทีเราอะ ไหนบอกว่าพี่เสรุบอกว่าอะไรพี่เสรุบอกว่าเล่นเราต้องเก็บใช่ไหมไม่เอาอย่าทำแบบนั้น เล่นเราต้องเก็บด้วยใช่ไหม มาเลย มาเลย
เก่งมาก
โอ้น้องพี่เก่งมาก
โอ้โห น้องพี่ใส่
โอ้ โอ้ยพี่ทีเก่งไหมเนี่ยพี่ทีอยากเก่งด้วยไหมนะ
มาเร็ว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 
นี่สีอะไร
สีดาว
ชมพู
พู
ชมพู ชมพู ไอ้ยะอะไรสีชมพูน้องพี่เอามาให้พี่สีชมพูสีชมพู สีชมพูไหนไหน ตรงนี้ ไหนพี่ทำอีกดิทำยังไงนะ โอ้ โห โอ้โหน้ำลาย เปียกเปียก เปียกไปหมดเลย
โอ้น้องพี่เก่งคนเดียวเลยลูกอ่ะน้องพี่เก็บสิครับน้องพี่เก็บก่อน
โอ้โหน้องพี่เก่งมากเลย
โอ้โห
โอ้โห ไหนพี่ทีช่วยน้องพี่เก็บด้วย
เก่งมาก
เก่งจังเลย เอาพี่ทีตบมือให้น้องพี่ด้วย
ยังไม่หมดเลยลูกยังไม่หมดเลย
วันนี้จะหมดไหมอะวันนี้จะเสร็จไหมอะ ฮะพี่ทีเราอะพี่เสร็จลุงจะไม่ให้เล่นแล้วนะ ทำไมเราไม่ช่วยเก็บล่ะ
อ่ะพี่ทีช่วยเก็บเก่งมากเลยเร็ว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 
มาเร็วพี่ที
โอ้โหเก่งมาก
พี่เสร็จลุงเตรียมตบมือ เอ้าโอ้ สองคนเนี้ยฮะ บ้ายอฮะ โอ้
เก่งจัง
โอ้ยไหนพี่ทีเอาอีกจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
No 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 ยังเก็บไม่หมดเลยลูกน้องพี
พี่เสร็จลุงช่วย อุ้ยเหลือสองอันเลย
ไม่เท่ากันแล้ว
เหลือไหมดิ อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้หรือเปล่า เอา อันไหนเนี่ยตกลงอันไหน โอ้เอาไปนอนนอนนอนโป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอ้โหโป๊ะโอ้โหนี่เอะเอะ เอะเอะ เอะเอะเอะโอ้โหโอ้โหไก่กันอ้าวนวดไหมครับท่านชาย นวดไหมใครอยากนวดไหม
ทำไมเธอ
ใครอยากนวดพยักหน้า อย่ายุ่ง โอ้ยเจะอ้วน ปีติ ปีติ น้องพี่ อย่าโทรศัพท์สั่นอย่ามาถีบฉัน ถีบอะไรไม่ถีบนะ น้องพี่ โอ้โหมันเป็นอะไรกันเนี่ยสองคนเนี้ย เท้าเนี่ย จะอ้วน โอ้โหดู ดู
ดูเถอะ
ไอ้เจ้าเมง ใส่ลูกตีเมงทีนึงโป๊ะ ใส่ลูกตีเมงทีนึงโป๊ะ ใส่ลูกตีเมงทีโป๊ะ ตีอีกทีนะโป๊ะ เอากินดีๆ โอ้มันเลยกึยมันเลยกึยโป๊ะ โอ้มันเลยกึยมันเลยกึยโป๊ะ
ตรงข้ามกับไอ้เนี่ยครับ โอ้ไหนไหน ไหนยกมือไหว้ก่อนน้องพียกมือไหว้ก่อนเดี๋ยวน้องพีน้องพี
น้องพีพี่เสร็จลุงดูอยู่นะ
โอ้ดูพี่พีนี่น่ารักโอ้ น้องพีทำยังน้องพียกมือไหว้ด้วย ครับพี่ดี
อ่ะอ่านนี้ไหม
เสร็จไปแต่9 โมง
โอเค น้องพี่มา ไหน turn around น้องพี่ไหนเข่า นี่ นี่อยู่ไหน Clap your hand head shoulder โทเลยเหรอโหไปโทเลยเหรอ head shoulder อันนี้ นี่นี่อยู่ไหนนี่
นี่
นี่
เดี๋ยว
คุยกับใครพ่อพ่อเหรอ ไหนพี่ที่โทรหาพ่อพ่อเลย
หา
ถามพ่อพ่ออยู่ไหน
ไปดู
อยู่ไหนนะ พ่อไปไหน พ่อพ่อไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวเหรอ พ่อพ่อชื่ออะไร
ปี
แล้วหมามีอ่ะ
ปี
หมามีชื่อ
แม่
เฮ้ยหมามีชื่อออยหมามีชื่ออะไรนะ พี่ทีหมามีชื่ออะไร ปีตี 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 ปีตีปีตี โอ๊ยน้ำลาย พี่ทีหมามีชื่ออะไร
ก่อนช่วยไง ไหนช่วยออกสิ เออเอาออกสิเอาออก
ไปไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เอาออกหน่อย อุ้ยโอ้โหเก่งเว้ย
ไม่ได้อ่ะเป็นไรลูก
อุ้ยเอาออกอีก พี่จะลุกออกไม่ได้ ช่วยด้วย พี่ตีช่วยด้วย พี่ตี พี่ตีช่วยบุ้งหน่อย พี่ตีลุกออกไม่ได้นี่เห็นไหม เอาออกได้แล้วนี่ ได้แล้ว เจ้าจะโดนจับกันทั้งหมด เจ้าโดนแน่ เจ้าจะไปทางไหน ยา พี่จี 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 โอ้ย พี่จี พี่จี จ้า พี่จี เฮ้ย พี่จี มาเล่นนี้กันดีกว่า มาพี่จี มา มาตรงนี้ มาตรงนี้ แอะ จะไปไหน เอาแล้วนะ เข้ามาดูหน้าเด็กอ้วน ดุมดุมดุม หวาน